เอาแล้ว อะไรที่มันเย็นแบบเย็นกว่าพัดลมอะคุณ
แอร์ครับแอร์
อ่าบอกแล้วพี่ว่าคำมันง่าย
เอ้ย เกิน เกิน
อันเล็กๆที่อยู่ในห้อง อ่า
ภูเก็ต
ยโสธร
ไม่ใช่มันคนละที่กันเลย
ได้ครับพี่น่ารักจังเลยมีแฟนยัง
อยากเติมเกมราคาถูกต้องนี่เลยกับ ACK Game Topup Center ไม่ว่าจะเล่น Genshin Impact Honkai Star Rail Roblox หรือว่าเกมอื่นๆ ก็มีให้เลือกเติมอย่างมากมาย สะดวกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องที่ ACK Game Topup Center อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TONGKUNG ด้วยนะครับผม และวันนี้ฮะเราอยู่เกม Roblox ในแมพจุดพักใจนั่นเองครับ และนี่ก็คือพูดตามสั่ง อี พี ที่ สี่ นั่นเอง สังเกตอะไรไหมครับทุกคน ครั้งนี้เราไม่ได้มาคนเดียว และเราจะไม่ได้เป็นผู้เล่นแล้วนะครับ เพราะวันนี้เรามีแขกรับเชิญนั่นก็คือน้องในโทแปดเฟอรี่ก็คือน้องแจ็ค QuestionBird สวัสดีน้องแจ็คด้วยนะครับ
สวัสดีครับผม
เออ ต้องบอกเลยว่าเราอะเล่นมาทั้งหมด สาม อี พี แล้ว อี พี เนี้ยพี่จะไม่ใช่เป็นคนเล่น ก็คือแจ็คจะเป็นคนเล่นบ้าง อ่า ให้แจ็คได้สัมผัสความ ความ challenge นี้ว่าแจ็คจะสามารถได้ mission complete แค่ไหน อ่ะ ไหนลองคิดหน่อยสิว่าคลิปเนี้ยคิดว่าแจ็คจะ mission complete ป่ะ แบบได้มากกว่า mission fail ไหม คิดว่ายังไง
ผมว่าน่าจะได้เต็มอ่ะพี่ mission complete อ่ะไม่น่ายากนะ
เอ้ย เอาวะ เอาวะ อยากรู้จังเลยว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะฮะ อ่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ กติกาก็คือว่าเดี๋ยวเราจะมีกรงล้อให้สุ่มเนาะ ซึ่งสุ่มได้คำว่าอะไรก็ให้ไปหาผู้โชคดีในแมปนี้ แล้วถ้าเขาพูดตามที่เราบอกได้ภายในหนึ่งนาทีก็คือ Mission Complete แต่ถ้าพูดไม่ทันก็เป็น Mission Fail อีกกรณีหนึ่งก็คือหากเราไปพูดคำที่อยู่ในคำพูดหรือแม้แต่ประโยคหรือว่าคำที่อยู่ในบทพูดอย่างนี้นะครับ ก็ไม่ได้ก็ถือว่าเป็นฟาวไปก็ Mission Fail ไปเหมือนกันนะฮะ น้องแจ็คเข้าใจดีใช่ไหม
ได้เลยครับพี่
เออ
เข้าใจเลยครับ
อ่ะ มาครับ แล้วเรามาเริ่มกันที่คำแรกก่อนเลยดีกว่า
บอกได้เลยว่าคำไหนก็ได้
ก็โอ้คำไหนก็ได้เลยใช่ไหม
ยกเว้นคำเดียวพี่
โอเค อย่าเพิ่งบอกคนดูแล้วกันว่าเป็นคำว่าอะไร โอเค ไป
ได้เลยพี่
และประโยคแรกหรือว่าคำแรกที่แจ็คจะต้องไปเป็นคนใบ้นั่นก็คือคำว่า อุ๊ย โอ้โห ง่าย
เฮ้ยเอาแล้ว
ง่ายอ่ะ
มาเลยอย่างนี้
ได้คำว่าแอร์อะ
ไม่น่ายากอะไรอย่างนี้เฮ้ย
เปลี่ยนคำไหม
เฮ้ย
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ใจเย็นพี่
อ่ะทุกคนฮะ เดี๋ยวเราไปดูเหตุการณ์ในเกมกันเลยดีกว่าครับ
A few moments later.
สาม สอง หนึ่ง เริ่ม
คุณคุณคุณอะไรที่มันเย็นแบบเย็นกว่าพัดลมอะคุณ
แอร์ครับแอร์
อ่าบอกแล้วพี่ว่าคำมันง่าย
เอ้ย เกิน เกิน โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบ ขอบคุณมากครับ และนี่นะครับอยู่ในรายการพูดตามสั่งนะครับ ซึ่งคำที่สุ่มได้ก็คือคำว่าแอร์นั่นเองนะครับ <chuckles> เฮ้ย แล้วคือแบบแจ็คใบ้เร็วมาก โอเค เอาละฮะ ก็หลังจากสักครู่นี้นะครับ แจ็ค QuestionBird เขาก็ได้ Mission Complete ไปเนาะ โดยระยะเวลาเร็วมากๆเลยอะ คือไม่คิดว่าจะไวขนาดนั้น แต่ด้วยความมันง่ายไง เราก็อ่ะเห็นว่าน้องเขาเพิ่งเข้ามาเล่นคอนเทนต์นี้ก็ให้ง่ายๆไปก่อนเออ
อ่า
เนี่ยแหละ หลังจากเนี้ยของจริง
ต้องลองแล้วพี่
อ่า ประโยค แล้วคำที่สองนะครับ ที่แจ็ค QuestionBird จะได้ นั่นก็คือคำว่า
บอกเลยว่าคำไหนผมก็ได้
เฮ้ย โอ้โห
อุ้ย
หลอดไฟ
เอาละคำนี้ก็น่าจะได้อยู่
เออ ไป เดี๋ยวเราไปดูผู้โชคดีคนถัดไปกันเลยดีกว่าครับ
ได้เลยครับ
เริ่ม แจ็ค
สวสวัสดีครับผมอ่าขอสอบถามหน่อยนะครับผมว่าอะไรที่ให้ความสว่างเราได้ครับผมที่เป็นอันเล็กๆที่อยู่ในห้อง
Tomorrow.
สสวัสดีครับ
อ้าว เร็วเร็วเร็วนะ
อ่า <chuckles> สวัสดีครับ Hello Hello
<laughs>
อ่าเหมือนจะไม่ได้นะพี่ <chuckles>
เวลายังไปต่อ เร็วเร็ว
สวัสดีครับเอ่อไมค์ผมติดไหมนะเอเอาละเขาเหมือนจะไม่อยู่ <chuckles> เอาแป๊บนึง
รอแป๊บ ไม่ ไม่รอไม่ได้นะครับ <laughs> แล้วตอนนี้ฮะ เหลือเวลาแค่ ห้าวินาทีสุดท้ายนะครับ ที่เขาจะต้องพูดนะครับ
ไมค์พังไปแล้ว <chuckles>
เรียบร้อย อ่า เรียบร้อยครับผม เวลา เวลาก็คือแบบว่าไม่จบก็จริง แต่ว่าคนที่ถูกสัมภาษณ์เขาก็คือไม่สามารถตอบได้นะครับ อย่างในกรณีก็คือ Mission Fail เรียบร้อย Question Bird
Two thousand years later.
กราบขออภัยอย่างยิ่งกราบขออภัยอย่างยิ่งไมค์พังฮะ
สวัสดีครับ
มันไม่ทันแล้วครับ
อย่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันไม่ทันแล้วครับ
ไม่มันไม่รู้เป็นไร
เข้าใจได้ครับอันนี้
เอาแล้ว
<chuckles>
complete หนึ่ง fail หนึ่งแล้วนะแจ็ค เดี๋ยวไปดูคำถัดไปกันดีกว่าว่าแจ็คจะได้คำว่าอะไร แล้วผู้โชคดีคนนั้นจะตอบได้ไหม เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยครับ และตอนนี้นะครับ แจ็ค Question Bird นะฮะ Mission Complete หนึ่ง Mission Fail หนึ่ง นะครับผม ก็มาลุ้นกันว่าคำต่อไปเขาจะได้คำว่าอะไร อ่ะทุกคนไปดูกันได้เลยครับ ไป คำที่สามนั่นก็คือคำว่า <laughs>
โอเคพี่คำนี้ผมแพ้เลยพี่ กดยอมได้เลยนี่
จุดด่างดำนะครับ
<chuckles>
คุณแจ็คต้องพูดคำว่าจุดด่างดำนะครับ
อ๋อ
อ่า
อะไรนะ
แป๊บนึงนะคนดู
<chuckles> โอ้โฮ
คนดูฮะ ที่พวกเรารู้สึกหัวเราะกันมาก เพราะว่าก่อนที่เราจะถ่ายทำกันนั้น คำนี้แจ็ค QuestionBird เขาไม่อยากได้เลย และในที่สุดเขาก็ได้แล้วนะฮะ
<laughs>
เอาเลย
พี่ พี่ผมจะทำยังไงกับคำนี้อะ <chuckles>
ก็ขอให้โชคดี ไปดูกันเลยดีกว่าครับ
โอ้โฮ
สาม สอง หนึ่ง เริ่ม
คุณ คุณเวลาเราดินสอจิ้มที่ภาพมันจะเกิดอะไรขึ้นคุณ
ฮะ
คำศัพท์เกี่ยวกับใบหน้านะคุณ นี่คำศัพท์เกี่ยวกับใบหน้านะ คุณเอาดินสอจิ้มที่กระดาษมันจะเกิดจุด มันจะเกิดจุด อืม โอเค จบแล้ว
เปล่า <laughs>
อืม
เรียบร้อยครับ คุณ QuestionBird นะ
<chuckles>
คุณดันพูดคำที่อยู่ต้องที่เป็นคำที่ต้องสุ่มได้ นั่นคือคำว่าจุดด่างดำ แต่คุณพูดคำว่าจุด นั่นหมายความว่าคุณฟาวแล้วคุณแจ็ค mission fail นะครับ
คำนี้มันจะพูดยังไงพี่ จุดด่างดำมันจะให้เขาพูด ยังไง <chuckles>
มาฮะ ก็เมื่อสักครู่นี้นั้นนะครับ ก็แจ็ค QuestionBird เขาก็ดัน อ่า ฟาวไปฮะ พูดคำที่ต้องพูดนั่นเองนะครับ เลยทำให้ไม่สามารถได้คะแนนจากตรงนั้นไป ก็เป็น mission fail ไปอีกแล้วนะฮะ ตอนนี้ mission fail สอง
เศร้า
mission complete หนึ่งนะฮะ
<chuckles>
เอ
เศร้ามากครับคำนี้
อ คำต่อไปที่แจ็ค
ไม่เป็นไร
QuestionBird จะได้ นั่นก็คือคำว่า
บอกเลยคำอื่นง่าย ๆ หมดอะ ไม่คำไหนยากเท่าคำนั้นหรอก ผมบอกแค่นี้เลย
อุ้ย
อา
ภูเก็ต อ่า เป็นจังหวัดที่แจ็คอยู่ด้วย ก็ไม่รู้ว่าภูเก็ตนี้แจ็คจะไปยังไง
ไม่ยากแล้วคำนี้ไม่ยากแล้ว
ไม่ยากใช่ไหม
ไม่ยาก ๆ พี่ ไม่ยาก
โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ สาม สอง หนึ่ง เริ่ม
คุณ ภาคใต้ที่เด่น ๆ จังหวัดไหนเด่นสุดคุณ ตอนเนี้ย
ตอนนี้เหรอครับไม่รู้ครับ
ไอ้ที่เป็นเกาะเล็ก ๆ คุณ
ไปเกาะอะไรกันครับ
ใช่ ๆ ภาคใต้คุณ
พัทลุงครับพัทลุง
ฮะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อือ อีก อีกคุณ อะไรอีก อะไรอีก ไล่ ไล่เลย ไล่เลย เป็นเกาะ เป็นเกาะคุณ ใกล้ ๆ สุราษฎร์ ใกล้สุราษฎร์ ใกล้ ๆ สุราษฎร์
ยโสธร
ไม่ใช่ มันคนละที่กันเลย ภาคใต้ครับ
อ๋อผมรู้แล้วผมรู้แล้ว
สามสิบวิสุดท้ายสามสิบวิสุดท้าย
เฮ้ย เฮ้ยอย่าแล้ว <chuckles>
เกาะเยอะๆผมรู้แล้วผมรู้แล้ว
ตอบมาเลยคุณ มันคืออะไร?
มันคือโดเรมอน
ไม่ใช่ อา น่าจะ fail แล้วพี่ดูแล้ว
ยี่สิบวิสุดท้ายครับ
<chuckles>
ไม่ได้ไม่ได้
ไหนคุณคุณ
อันนี้คือผมต้องหาคำหรือว่า
คุณต้องตอบคำที่ผม คำที่แบบที่ผม ที่เขา อ อ่า ได้มาครับ ภาคใต้คุณ ภาคใต้ ภาคใต้
ภาคใต้คือ
จังหวัดเล็ก ๆ จังหวัดเล็ก ๆ นั่นคือจังหวัดไหน?
ห้า สี่ สาม
ใช่
สอง หนึ่ง หมดเวลาครับผม
โอเคจบแล้ว
เรียบร้อยครับ และนี่นะครับก็อยู่ในรายการพูดตามสั่งนั่นเองนะครับ ซึ่งคำที่น้องกริซซี่ได้นะครับ ก็คือคำว่าภูเก็ตนั่นเองครับผม โอเคครับทุกคนก็หลังจากที่เมื่อสักครู่นี้นะฮะเขาตอบไม่ได้นะครับ กลายเป็นว่า mission fail ไปสามแล้วนะครับ mission complete แค่คนเดียวฮะ และคนถัดไปแจ็ค
อย่างเศร้า
QuestionBird จะสามารถกู้หน้าให้ได้เป็น mission complete อีกสักคะแนนได้ไหมเออเนาะ
ไม่ยากพี่ผมว่าได้ชัวร์ผมมั่นใจรอบนี้
อ่ะ เออก็มาลุ้นกันว่าเขาจะได้คำว่าอะไรนะฮะไปสามสี่เอาละครับคำที่ห้านี้นะครับแจ็ค QuestionBird จะได้คำว่า
โอ้ โอ้
กะเพราไก่ไข่ดาวไม่ใช่กะเพราอย่างเดียวนะไก่ไข่ดาวด้วยนะฮะเป็นเมนูสุดโปรดของคุณแจ็ค
อืม
QuestionBird ใช่ไหมฮะ
<coughs>
<laughs>
ใช่ครับแล้วก็น่าจะเป็นเมนูที่แย่สุดตอนนี้
แต่ไม่
<laughs>
โอเคครับป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่าครับ สาม สอง หนึ่งเริ่ม
อ่ะคุณกันครับผมมีคำถามว่าเมนูสุดฮิตประจำภาคประประจำอ่าประเทศเราคืออะไรคุณ
ทรงเบงหา
ฮะ เมนูที่แบบทำทำง่ายๆสุดคือคุณที่แบบใช้พวกวัตถุดิบเป็นพวกหมูอย่างเงี้ยได้คุณที่แบบง่ายสุดเลยเอามาผัดฝัดอย่างเงี้ยได้คุณ
เขาเรียกว่า เป็นยังไงใจขอคำถามอีกรอบหนึ่ง
พูดพูด อ่ามันเป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายแล้วก็อยู่ในจังหวัดทุกทุกไอทุกจังหวัดอะคุณที่ทำได้ทุกจังหวัดเลยอะ
คือจะให้ผมตอบใช่ปะ
ใช่แล้วคุณ
คือตอบแล้วได้อะไร
ตอบแล้วคุณจะได้ดูเป็นคนที่ดูดีและ handsome มากจริง
จริงไหม
จริงคุณเชื่อผม
สิบห้าวินาทีสุดท้ายครับ
โอเค <chuckles> คุณช่วย
สิ่งที่ทำกันได้ทุกจังหวัดทุกที่นะครับ
อ่า ไม่ไม่คุณอาหารอาหาร
อาหารใช่ไหมครับสิ่งที่เรากินกันทุกวัน
ใช่ใช่
ห้า
ผมก็ต้องเล่าท้าความไปนิดนึงนะครับว่า
สี่ สาม สอง
เขาเรียกว่าที่เล่าท้าความไปก็คือจริงๆมันคืออ๋อมันคือกะเพราครับโอ้โห
หนึ่ง หมดเวลา ไม่เออไม่ทันแล้วครับ
แย่จัง
หมดเวลาแล้วครับอันนี้อยู่ในราย
แย่จังตอบไม่ทัน
สวัสดีครับอันนี้อยู่ในรายการพูดตามสั่งนะครับและและคำที่
จบละ
พูดตามสั่งโอ้
คุณกันพลัดได้นะครับคือคำว่ากะเพราไก่ไข่ดาวนั่นเองนะครับผม
โอ้ยากจังคือผมพูดมาแล้วแต่
จริงคุณ
แย่จัง ได้ครับพี่น่ารักจังเลยมีแฟนยัง
โอเคครับทุกคนก็เรียกได้เลยว่าแจ็ค QuestionBird นั้น Mission Complete หนึ่ง Mission Fail สี่
เย้
<laughs> คลิปเนี้ยคิดว่าแจ็คจะ Mission Complete ป่ะแบบได้มากกว่า Mission Fail ไหมคิดว่ายังไง
ผมว่าน่าจะได้เต็มอ่ะพี่ mission complete อ่ะไม่น่ายากนะ
ผมว่าน่าจะได้เต็มอ่ะพี่
โอเคครับก็เรียกได้ว่าไม่เป็นไร อี พี นี้ถือว่าแจ็คได้มาลองเชิงไว้ก่อนก็ได้โอกาสหน้าแจ็ครู้เชิงแล้วไงเออ
รู้เชิงแต่ละถ้าเจอคนอย่างนี้ยากนะพี่
<laughs> ก็มันก็คือการแรนดอมอะเนาะก็เจอคนหลายรูปแบบนะฮะโอเคนะคะวันนี้พวกเราทั้งสองคนวันนี้พี่ก็ต้องขอบคุณแจ็คด้วยที่มาเป็นเกสใน อี พี นี้ให้กับพี่เนาะรู้สึกว่าสนุกมากพอไม่ได้เล่นเองอะรู้สึกสนุกมากเพราะรู้สึกว่าเหมือนเขาโดนเกม <laughs>
ใช่พี่ผมเศร้ามากนะ <laughs>
โอเคครับวันนี้พวกเราทั้งสองคนคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะครับกับพูดตามสั่ง อี พี ที่ห้านะครับวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบด้วยนะครับ ถ้าชอบ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ คลิปสนุกๆมาถึงแล้ว วู้ฮู้